สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้อเบอร์ดีนพบกับเรนเจอร์แข่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าถิ่นอเบอร์ดีนฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกยอดเยี่ยมสุดๆนะคะ หลังจากพวกเขาเก็บชัยมารวด โดยเกมนัดล่าสุดในลีกบุกเอาชนะรอสเคาน์ตี้มาได้ หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้กลายเป็นชัยชนะแบบคลีนชีทนัดที่ สี่ ติดต่อกันแล้วสำหรับพวกเขา ส่วนทีมเยือนเรนเจอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะ สี่ และแพ้ หนึ่ง โดยเกมนัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านเอาชนะเซนต์เมียเรนมาได้ ห้าต่อสอง ราคาเปิดมาเรนเจอร์ต่อลูกควบลูกครึ่ง ดูแล้วแรงไปหน่อยนะคะ เพราะถึงแม้ทีมเยือนเรนเจอร์จะดูเหนือกว่าทุกอย่างจริงๆ แต่ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของเจ้าถิ่นอเบอร์ดีน ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันหลังเพิ่งเก็บชัยชนะแบบคลีนชีทมาได้ถึง สี่ เกมติดต่อกัน แถมสถิติการพบกัน สอง เกมล่าสุดอเบอร์ดีนก็ไม่เคยโดนไล่ถล่มเลยนะคะ วันนี้เลยแนะนำเชียร์เจ้าถิ่นอเบอร์ดีนดีกว่า มองแล้วมีโอกาสเฮรับทรัพย์แน่นอนนะจ๊ะ